เรามารู้จักลายไหมกันนะคะ ลายไหมอันนี้จะประกอบด้วย 4 ชั้นนะ 1 2 3 4 4 ชั้นแล้วแต่ละลายจะประกอบด้วย 12 โซ่นะคะ อันนี้ถ้าเรา อันนี้ลายแรกเนี่ย ด้านแรก แถวแรกเลยก็คือพันหนึ่งครั้งครบตามโซ่ทั้งหมดนะคะ พอเสร็จแล้วพลิกกลับมา เราก็จะเริ่มชั้นที่2นะคะ โดยการทำโซ่ ในแต่ละจุดตรงเนี้ย 5 โซ่ แล้วก็เว้นไว้3ช่อง ลงในช่อง แทงลงในช่องที่4นะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 ควักธรรมดานะคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 ทำไปครบทุกแถวนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เนื้องานก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะถักแถวต่อไปคือแถวที่3 แถวที่3นะคะ ก็ใช้พันหนึ่งครั้ง 3 หลักลงในช่องใหญ่ช่องโซ่5 1 2 3 แล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5 แล้วก็พันหนึ่งครั้งอีก3หลัก 1 2 3 แล้วก็ตรงนี้ก็เก็บอย่างนี้นะคะ ทำต่อไปค่ะ ถักไปเรื่อยๆ เหมือนเดิมแบบนี้ จนครบทั้งแถวก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อจบแถวที่3 หน้าตาจะได้แบบนี้นะคะ เราก็พลิกงานกลับ เพื่อทำแถวที่4 แถวสุดท้ายก็จะจบงาน ตรงนี้ก็ไม่ยากค่ะ ใช้พันหนึ่งครั้ง เป็นตัววีคว่ำเนาะ พัน ตรงหลักแรกก็จะใช้เป็นโซ่ก่อนนะคะ โซ่3แล้วก็พัน1ครั้งลงไปในช่องที่2ตรงกลางนี้นะ ก็เป็นตัว V เสร็จแล้วทำโซ่3ค่ะ 1 2 3 ควักธรรมดา 1ครั้งตรงนี้ แล้วก็โซ่3 1 2 3ทำเหมือนเดิมค่ะ พัน1ครั้ง เลือกช่องกลาง เก็บไว้ก่อน แล้วก็พัน1ครั้ง แล้วก็เลือกอีกช่องหนึ่ง เป็นตัววีความแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่3แล้วก็ควักธรรมดา เนื้องานก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็ทำเหมือนเดิมไปจนเต็ม ก็จะเหมือนหน้านี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะตรงงานสำเร็จ จบแถวที่4เราก็จะได้เนื้องานมาเป็นแบบนี้นะคะ เนื้องานเป็นแบบนี้ อันนี้ถือว่าเสร็จละ เพราะว่าจบแถวที่4แล้ว พอแถวที่5ก็เริ่ม1ใหม่ ก็คือตัวพัน1ครั้งขึ้นไป เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างนะ ตัวอย่างที่ถักออกมาเป็นเสื้อด้วยลายนี้ค่ะ อันนี้ลายเดียวกันจากไหมเส้น18นะคะ เมื่อครู่จะเป็นเส้น20บวกเนาะ 1 2 3 1 1 2 3 1 1 2 3 1 1 2 3 1 เพลินดีนะคะ แต่ก็ต้องมีสมาธิ เพราะถ้าพลาด จริงตั้งแต่ตอนต้นๆแล้วพลาด ติดกระดุมเม็ดแรกผิด หลังๆก็จะผิดทั้งหมดนะ ผิดยาวอันนี้นะคะ เป็นไงคะ สวยงามไหม ฝีมือของเรา เสร็จแล้วค่ะ